พรรครักโดมเบอร์สี่ดีหรือไม่ อยากให้ใช้หัวใจลองคัดสรร เราทุกคนตั้งใจและแบ่งปัน สาธิตาจะสุขสันต์หากเลือกเรา เริ่มต้นก้าวสู่สิ่งใหม่ หนึ่งทางเลือกอันสดใส มั่นใจไปกับพวกเรา รักโดม
สวัสดีค่ะ พี่พี่จอยประธานพรรครักโดมค่ะ
สวัสดีครับผมพี่มอสรักโดมรองประธานรองครับ
สวัสดีค่ะ พี่เพื่อนรักโดมเลขานุการพรรคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อายรักโดมเฮรัญยิกค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฟอกแฟงรักโดมเป็นเหรัญญิกค่ะ
สำหรับคำว่ารักโดมนะคะ มาจากสองคำผสมกันคือคำว่ารักษาและคำว่าโดม น้องๆหลายคนนะคะ คงจะเห็นที่กลางโดมมัธยมหนึ่งนะคะ จะมีเสาโดมอยู่ต้นหนึ่งที่อยู่ตรงกลางโดมนะคะ นอกจากสัญลักษณ์ที่อยู่ที่ปักอยู่บนอกน้องตรงนี้ จะเห็นว่ามีเสาโดมนะคะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งที่ศิษย์โรงเรียนเรานะคะ ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความเคารพบูชากับสิ่งนี้นะคะ ที่อยากให้ทุกคนนะคะ มาร่วมเป็นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแล้วก็รักษาเสาโดมแห่งนี้ บ้านโดมแห่งนี้ให้อยู่คู่กับสาธิตตลอดไป สำหรับนโยบายพรรคข้อแรกนะคะ นโยบายป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางวินัยค่ะ ชื่อนโยบายอาจจะน่ากลัวไปนิดนึงนะคะ แต่พี่คิดว่าสำหรับน้องๆที่ไม่เคยทำความผิดแล้ว คงไม่ต้องกลัวค่ะ
ครับนโยบายข้อต่อไปครับก็คือนโยบายกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องนะครับ โดยนโยบายนี้ เราจะมีการกระชับความสัมพันธ์โดยให้รุ่นพี่และรุ่นน้องครับมีการไหว้ทักทายกันเพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนเรามีวัฒนธรรมการไหว้ที่สวยงามนะครับ แล้วก็จะส่งเสริมให้รุ่นพี่และรุ่นน้อง สายรหัสนะครับ มีความเหนียวแน่นมากขึ้น โดยการ จะให้รุ่นพี่นำหนังสือเก่าๆและข้อสอบเก่าๆของรุ่นพี่นะครับ ไปให้น้องๆรุ่นน้องได้อ่านกันนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรม กิจกรรมพัฒเอ่อกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องสายรหัสนะครับ โดยการ เราจะจัดกิจกรรมเทอมละหนึ่งครั้งนะครับ อาจจะเป็นการเล่นเกมหรือตอบปัญหากันนะครับ
ค่ะสำหรับนโยบายข้อต่อไปนะคะ เราจะจัดการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมขั้นพื้นฐานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ โดยเราจะเอ่อ เราจะสามเราจะปลูกจิตสำนึกให้รุ่นน้องและรุ่นพี่ทุกคนนะคะ มีความรักและเคารพในตัวครูบาอาจารย์ทุกท่านค่ะ โดยการรณรงค์ในครั้งนี้เราจะทำตนเองให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ นโยบายข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นการส่งเสริมสุขลักษณะที่ดีค่ะ ซึ่งตัวอย่างของนของโครงการของนโยบายนี้นะคะก็คือก็จะมีโครงการโต๊ะเรียนสะอาดค่ะ การ ดับกลิ่นในห้องน้ำการมีรองเท้าและสบู่เหลวในห้องน้ำด้วยค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสาธิตทุกคนค่ะ ค่ะและสามารถรับฟังโครงการต่างๆของพรรคเราได้จากการ present ของสมาชิกแต่ละฝ่ายค่ะ
สาม
ประชาสัมพันธ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นุ่นรักโดมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หมวยเล็กดักโดมค่ะ
เออเดี๋ยวนะคะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ประเสริฐค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปอรักโดมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้ำรักโดมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แตงโมรักโดมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มิวหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์รักโดมค่ะ ค่ะสำหรับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ เราก็จะไม่ทำให้พี่ๆน้องๆชาวสาธิตขาดตกบกพร่องทางด้านข่าวสารต่างๆนะคะ เพราะว่าเราจะนำเสนอข่าวสารที่ดีมีคุณภาพและมีประโยชน์ แก่พี่ๆน้องๆชาวสาธิตทุกคนค่ะ สำหรับสโลแกนของเรานะคะสามสี่
กระชับฉับไว ข่าวสารไม่รั่วไหล เมื่อเราทันใจไปกับประชาสัมพันธ์รักโดมค่ะ
เพื่อนเป็นไรอ่ะ ฉันขอโทษนะที่ทำให้แกเป็นแบบเนี้ย ฉันรู้แกมีโรคประจำตัวคือโรคเส้นเลือดฝอยในสมองทับเส้นประสาทไตขวา อะไรอ่ะเราเสียเพื่อนนะเราเสียใจนะถ้าชาติหน้ามีจริงอะ ก็มีจริงแต่ไม่ต้องเจอกันอีกหรอก ฉันก็จะเกิดเป็นนางฟ้าเหมือนเดิม ส่วนแกจะเป็นตั๊กแตนหรือจิ้งเหลนก็เลือกเอา ที่แกชอบกินไง ตัวเล็กไปกันเถอะ มันเกินมือที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราจัดการแล้ว เดี๋ยวพี่จะเรียกมูลนิธิร่วมกตัญญูมาเก็บร่างเพื่อนเราแล้วกัน เสียใจ
โอ้ยสิเต้นอีหยังกระดักกระดอจนว่าเป็นลมเป็นแรงโอ้ย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากฝ่ายอนามัยของพรรครักโดมนะคะ สมาชิกของพวกเรามีดังนี้ค่ะ พยาบาล สี่จุดหนึ่ง พี่เฟิร์นรักโดมค่ะ พยาบาล สี่จุดสอง พี่ไมค์รักโดมค่ะ พยาบาล สี่จุดสาม พี่แก้วรักโดมค่ะ พยาบาล สี่จุดสี่ พี่เบสรักโดมค่ะ พยาบาล สี่จุดห้า น้องแพนด้ารักโดมค่ะ ส่วนพี่พี่แป้งหอมรักโดมเป็นหัวหน้าฝ่ายนะคะ ค่ะสำหรับโครงการของฝ่ายเรานะคะ ก็จะมีการจัดทำกล่องพยาบาลเคลื่อนที่ค่ะ โดยจะนำไปไว้ที่อาคารเรียนมัธยมหนึ่งและอาคารเรียนมัธยมสองค่ะ ส่วนโครงการต่อมาก็คือเราจะจัดทำบอร์ดนะคะ หรือว่าป้ายไวนิลค่ะ เพื่อให้ความรู้และ การติดตามโรคต่างๆค่ะ โดยจะนำจัดแสดงไว้ที่หน้าหน้าห้องพยาบาลค่ะ สโลแกนของพรรคเรานะคะ บาดเจ็บปลอดภัย ไว้ใจฝ่ายพยาบาล ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานอ่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์พวกกูอะแม่งลืมสโลแกนเว้ยเดินลงมาอ้าวสโลแกน
ไม่ใช่ครับ
เอ้า ถามฝ่ายอาคารเรื่องทำไม
เฮ้ยฝ่ายผมตัวนี้ ฝากได้เด้อ
เอามาสั่นเอามา
เฮ้ยเป๊ก เฮ้ยเบสนายว่าไหม เราก็ว่างั้นแหละ อาคารรกเนาะ